เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว เจนจิพูดถึง เอ่อ เรื่องของการทำสมาธิตามธรรมชาติที่มีทั้งหมด ห้า อย่าง ก็ได้ขยายความไปแล้วบ้างค่ะ สามารถไปย้อนชมได้กันเลยนะ ครั้งนี้ก็จะมาขอเล่าต่อเพื่อให้เข้าใจกันยิ่งขึ้น อย่างที่เจนจิเล่าไปแล้วค่ะว่าสุดท้ายต้องทำให้เกิดสมาธิ แล้วพิจารณาใน วิหารธรรม ซึ่งครั้งที่แล้วยกตัวอย่างไปบ้างแล้ว มาครั้งนี้ก็ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ เราอาจจะมีการพิจารณานอกเหนือจากพรหมวิหารธรรมสี่ อิทธิบาทสี่ ครั้ง เอ่อ สังคหวัตถุสี่ เราเองก็มาพิจารณาเรื่องของความสันโดษ หรือพิจารณาเรื่องของคำว่าสติสัมปชัญญะได้อีกนะ เช่นคนที่กำลังมีความรัก แล้วเกิดสภาวะอกหักรักคุด เราก็ยกเรื่องของความรัก เรื่องของรักคุดเข้ามาพิจารณาในวิหารธรรมที่แปลว่าธรรมะประจำใจ ให้พิจารณาเฉพาะเรื่องนั้นๆในขณะนั้นๆ เจนจิขออนุญาตเล่าถึงคำว่าวิหารธรรมอีกสักนิดนะ วิหารธรรมเป็นธรรมะเฉพาะค่ะ ในพจนานุกรมพุทธศาสตร์เล่มหนึ่งมีการพูดถึงคำว่าสมาธิภาวนาสี่ อาจจะยากไปสักนิดนึง ค่อยๆฟังเนาะ เจนจิจะค่อยๆเล่า สมาธิภาวนาสี่คือการเจริญสมาธิ หรือวิธีฝึกสมาธิแบบต่างๆ มีคำแรกคือคำว่าทิฏฐธรรมสุขวิหาร ซึ่งถ้ากำลังเกิดสมาธิเดี๋ยวนั้น เรายกความสุขที่เกิดจากการกระทำจนไปสู่คำว่าปราโมทย์ ปิติ ปัสสัทธิ และสุข สุดท้ายมันก็จะเกิดสมาธิเข้าไปพิจารณาในวิหารธรรม ที่แปลว่าธรรมะประจำใจ พอเข้าไปในธรรมะประจำใจเสร็จเรียบร้อย ธรรมะที่เรากำลังพิจารณาเฉพาะเรื่องนั้นๆ ก็ออกมาในรูปแบบของการได้ญาณทัศนะ นั่นมาอีกคำหนึ่งแล้ว คำว่าญาณแปลว่าการหยั่งรู้ และคำว่าทัศนะแปลว่าความคิดเห็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็เกิดสติสัมปชัญญะ ซึ่งสติแปลว่าความระลึกได้ ส่วนคำว่าสัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว หลังจากนั้นขั้นต่อไปก็คือ สิ้นอาสวะกิเลสกันเลยนะ คุณเชื่อไหม เผลอๆนะสำเร็จอรหันต์กันเลย ซึ่งมันดูเหมือนเป็นทางลัด แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำกันได้ หลายๆคนก็เลยนิยมไปวิปัสสนาสายตรงกัน ซึ่งก็แล้วแต่จริตของคนคนนั้น นั่นเป็นยังไงกันบ้างคะ คงฟังไม่ยากจนเกินไปเนาะ แต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเจนจิมาเล่าเพื่อเพิ่มเติมเสริมความรู้กันไปอีกแบบนึง เล่าสู่กันฟังในรูปแบบกันเองกันเองสบายๆ โยกชิงช้าไปโยกชิงช้ามา ฟังไม่ทันก็ฟังซ้ำกันนะคะ แล้วจะเข้าไป โทษค่ะเข้าใจกันไปโดยปริยายลักษณะนี้เป็นรูปแบบของการทำสมาธิตามธรรมชาติอย่างที่เจนจิได้เล่าสู่กันฟังนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้เจนจิขออนุญาตนั่งชิงช้า ที่ยังอาจจะเป็นชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะคะ <laughs> ตอนนี้ค่ะเพราะว่ามีความสุขในการที่มอบสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านมันก็เลยเป็นสวรรค์ในอกค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ